คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ฮู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ไสว่าซังแต่เลิกจากเขา พัดไปเว้ากับเขาตอนใด ฮู้จักแบบใด ฐานะใด บอกน้องได้บ่ ปานนั้นว่าบ่ขอพบขอพ้อ ปานนั้นพ่อบ่ไปวุ่นวาย แล้วพัดเห็นไปเม้นฮูปเขา แล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลาย มาเว้าแบบทักทาย คิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็น บ่คือดอกมาบอกน้องสาว ว่าเลิกว่าเซาก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจั่งซั้น อ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายพัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้า คือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอ บ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ไสว่าซังเขา พัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจั่งใด หรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจั่งซี้ บ่คือดอกมาบอกน้องสาว ว่าเลิกว่าเซาก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจั่งซั้น อ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายพัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้า คือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอ บ่ต้องเว้ นำเขา คันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าซังเขา พัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใด หรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจังซี้ มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าซังเขา พัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใด หรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจังซี้ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใด หรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจังซี้ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งผลงานเพลง หลังจากจบผลงานเพลงนี้ก็จะได้เชิญทางคณะกรรมการนะครับ ขึ้นสู่บนเวที เพราะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
อยากเกินอ้ายว่าหลายใจค่ะ ไหวบ่น้อจ้า ละอ้ายเอ๋ย น้องนี้ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อ้ายอย่าว่าอ่านคารมมาหยอกกาย และย้านตะวันปากหมอ นั้นมาลอให้หมด ตา หลายใจบ่นอปากว่าแม่นบ่ถ้อยคำบ่อ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเป็นแฟนของอาย และยานบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวผ้าลงโลก สาวในบ้านงานนา ย่านว่าสิขาดลาดลง อย่ามาตีแถลงโลก เกี่ยวผ้าคือมาหยอกกาย สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และย่านว่าตัวหัวใจ ให้หลงชิดนางกลองหลอก คือตัวน้องที่ลงพบานได้ยันเป็นตา คือตัวน้องที่ลงพบานได้ยันเป็นตา คือหาทางที่อันมันเมียนให้ลงหลอกฟังใจ จังแม่นอายบอกไงเอาเหลือ หาทำเพื่อหาให้มาไกลโจโจไว้อย่าสูนไก่เด้อพี่ โจโจไว้อย่าสูนไก่เด้อพี่ อาการแบบนี้แหละใจสิเออว่าจังได้ อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่น้ออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคน แจกลายโหลนสาสายอายแว คงแชทอ่อนอ่อนแอ แม่นแม่บ่อยากหลับตา เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจังหานกล้าว่า หลงไหลใจผู้ใดมา เกี่ยวผ้าปากหวานประหารใจ ขอบคุณ แบบใดนอนใจของอาย แบบใดนอนใจของอายทั้งลอยทั้งเหี่ยวทั้งแย่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่จังเป็นจริงหลงสู่เพียงละใจไม่มันตัวจริงกันละนะมันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่นี้อาย ขอบคุณค่ะ
จ้ะอ่ะพี่น้องเฮาที่อยู่ภายรอบนอกเฝ้าเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มอสเช็คระบบไหม โอเคเอาถ้าอย่างนั้นนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการหลังเวทีเลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ใกล้สิได้เวลาแล้ว
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ